ฟุตซอลชายไทยพ่ายอินโดนีเซีย หนึ่งถึงหก คว้าเหรียญเงินซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกา ณ นนทบุรีสเตเดียมการแข่งขันฟุตซอลชายในมหกรรมซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นัดที่ สี่ ทีมชาติไทย ลงสนามพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย โดยทีมชาติไทยมี เก้า คะแนนเต็มจากการชนะมาเลเซีย เมียนมาและเวียดนามมาก่อนหน้านี้ ขณะที่อินโดนีเซียมี หก คะแนนจาก สาม นัดทำให้เกมนี้ไทยต้องการแค่ผลเสมอเป็นอย่างน้อยก็จะคว้าเหรียญทองซีเกมทันที เกมนี้มิเกลโรดริโกวาง ห้า คนแรกเป็นอรุณเสนบัตร จี เค วรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์ กฤษอรัญสัญลักษณ์ อิทธิชาประภาพันธ์ ซี อมรินทร์เอกาพันธ์ เริ่มเกมมาทั้งสองทีมเปิดเกมแลกใส่กันทันที และนาทีที่สี่ไทยได้ลุ้นจากจังหวะที่อรุณเสนบัตรตัดบอลแล้ว จ่ายให้กฤษอรัญสัญลักษณ์สับหลอกก่อนแต่งเข้าซ้ายแล้วยิงออกไป นาทีที่หกไทยมาได้ลุ้นอีกครั้งจากคิกอิน และเป็นชาวาลาสีอาวุธที่ยิงด้วยซ้ายไปติดเซฟของอามัดฮาบิบี นาทีสิบเอ็ดไทยมาได้ลุ้นอีกครั้งจากจังหวะชิ่งแล้ว มาจบที่อธิปพงษ์มุ่นพลายแต่บอลหลุดกรอบออกไป นาทีที่สิบสามไทยมาเสียจุดโทษ และเป็นฟีมานอาเดรียนซาที่รับหน้าที่สังหารเข้าไปให้อินโดนำก่อน หนึ่งถึงศูนย์ นาทีสิบห้าไทยมาได้ลุ้นอีกครั้งจากจังหวะที่มูฮัมหมัดอุสมานมูซาเก็บบอลแล้ว พลิกยิงด้วยขวาแต่ยังไปติดเซฟของฮาบิบี นาทีสิบเจ็ดอินโดนีเซียหนีห่างเป็น สองถึงศูนย์ จากฟรีคิกที่อาเดียนซานูไหล ให้สยากีสะอาดยิงเข้าไปและจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังนาที ยี่สิบสาม อินโดนีเซียมาได้ประตูนำห่างเป็น สามถึงศูนย์ จากคิกอิน และเป็นซามูเอลเอโกที่ยิงด้วยซ้ายเข้าไป นาที ยี่สิบหก ไทยน่าได้ประตูเสมอจากจังหวะที่อธิปพงษ์มุ่นพลายลากไปซัดด้วยขวาแต่ยังติดเซฟของอามัดฮาบิบี หลังจากนั้นไทยเล่น power play นาที ยี่สิบแปด อินโดนีเซียนำห่างเป็น สี่ถึงศูนย์ จากจังหวะตัดบอลได้และเป็นริกกี้อแมนดาที่ยิงเข้าไป นาที สามสิบ ไทยน่าได้ประตูตีไข่แตกจากจังหวะที่อภิวัฒน์แจ่มเจริญได้ยิงแต่ยังไปติดเซฟของฮาบิบีอีกครั้ง นาที สามสิบสาม ไทยได้ลุ้นอีกครั้งจากจังหวะที่อิทธิชาประภาพันธ์ได้หลอกยิงเสาแรกแต่ยังติดเซฟของฮาบิบีอีกครั้ง นาที สามสิบสี่ ไทยยัง power play ต่อเนื่อง และเป็นอลงกรณ์จันทร์พรที่ได้กดด้วยซ้ายแต่ยังไปติดเซฟอีกครั้ง นาที สามสิบห้า อินโดนีเซียตัดบอลจากไทยได้แล้ว เป็นอาเดียนซานูยิงเข้าไปให้สกอร์ห่างเป็น ห้าถึงศูนย์ นี้ นาที สามสิบเจ็ด ไทยตามมาเป็น หนึ่งถึงห้า จาก power play ที่วรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์จ่ายให้กฤษอรัญสัญลักษณ์ยิงเข้าไป นาที สามสิบเก้า อาเดียนสยานูตัดบอลจาก power play ของไทยได้ก่อนยิงไกลเข้าไปให้อินโดนีเซียนำห่างเป็น หกถึงหนึ่ง ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมฟุตซอลชายทีมชาติไทยพ่ายอินโดนีเซียไป หนึ่งถึงหก ทำให้คว้าเหรียญเงินในครั้งนี้มาครองเท่านั้น โดยหลังจากนี้ฟุตซอลชายทีมชาติไทยจะประชุมแผนเพื่อสรุปผลงานและเตรียมทีมสำหรับทัวร์นาเมนต์ถัดไปในศึกฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบหก ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ถึง เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า